ผลิตออกซิเจนนะครับให้ความเย็นและความร่มรื่นถ้าที่มันเหลืออยู่นะครับถ้าไม่หมดก็ข
ครับวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลนาตาลนะครับ
อความกรุณานะครับ พนักงานหรือว่าท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ปลูก ต้นไม้ ถวายเป็นพระราชกุศล
ทุกท่านนะครับได้นำไปปลูกที่หัวไร่ปลายนาที่บริเวณบ้านก็ได้นะครับ
กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ไปดูได้นะครับที่นาผมนะครับทุ่งนาผมนี่ต้นพยุงเนี่ย
นะครับที่วังมน นะครับ
นะครับ อันนี้คือต้นแคนครับท่านต้นแคนนะครับ ช่วยกันปลูกนะครับคนละ2-3ต้นนะพนักงานของเรานะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ ปลูกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถือว่าเราทำความดีเพื่อแม่ของเรานะครับ เพื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ในโอกาสที่ครบรอบนะครับวัน 12 สิงหาคมถือว่าเป็นวันแม่ของพวกเราทุกๆคนนะครับ ขอเชิญทุกคนนะครับ มาปลูกต้นไม้ร่วมกันนะครับ วันนี้ก็ถือเป็น
เข็มเอาถุงมาใส่เอาเมื่อบ้าน
เสื้อสีฟ้านะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะครับ ก็เบ่งบานนะครับ เบ่งบานที่บริเวณ
นี่ท่านนายกกำลัง
สวนสาธารณะนะครับ
นะครับกำลังจะไปปลูกต้นไม้นะครับ
ห้วยวังมน นะครับ ซึ่งต่อไปก็จะปรับภูมิทัศน์นะครับ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ
อาจจะทำเป็น ของท่านนายกบอกว่าอาจจะทำเป็นถนนคนเดิน
ทางด้านโน้นจะเป็น
นะครับมีกิจกรรมนะครับตอนเย็นมีการแสดงเหมือนกับที่
พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ
ท่านผู้ว่า ราชการกรุงเทพมหานครนะครับอาจจะมีดนตรีในสวน
อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
นะครับ เพื่อให้พี่น้องชาวตำบลนาตาลเราได้มาทำกิจกรรมร่วมกันได้มาพักผ่อน นะครับ ก็คือนโยบายออกไปข้างหน้านะครับ ซึ่ง เราก็จะเป็นเมืองใหญ่นะครับ เราจะเป็นเทศบาลนะครับ ตามที่ท่าน นะครับ ก็คิดว่าถ้าเป็นเทศบาลนะครับ ก็น่าจะสามารถดำเนินการได้นะครับ ในส่วนของกฎหมายนะครับ ซึ่งจะสร้างความเจริญได้รวดเร็วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เทศบาลขามป้อมนะครับเขามี สถานที่นะครับสถานที่สวยงามมากนะครับ
ครับท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาลนะครับปลูกเสร็จแล้วกำลังเดินมานะครับ
คิดว่านาตาลเราก็จะพยายามไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้รับความร่วมแรงร่วมใจจาก ประชาชนชาวตำบลนาตาลของเรานะครับ